Chào các bạn สวัสดีทุกท่านครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาในบทที่9นะครับในบทสนทนาที่3นะครับซึ่ง ค่อนข้างยาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แองเจลา muốn đi mua một vài món quà lưu niệm นะครับก็คือ เรื่องของ แองเจลานะครับต้องการไปซื้อนะครับ Một vài ก็คือ2ถึง3นะครับหมายถึงว่าจำนวนนะครับ2ถึง3 món quà lưu niệm ก็คือของที่ระลึกนะครับดังนั้น ก็แปลว่าแองเจลาต้องการไปซื้อนะครับ ของที่ระลึกนะครับ 2-3 อย่างนะครับ ก็เป็นเรื่องของแองเจลาคุยกับถุยเซืองก่อนนะครับ Bây giờ Angela muốn đi mua một vài món quà lưu niệm để mang về Mỹ นะครับ ก็คือ Bây giờ ตอนนี้นะครับแองเจลา muốn đi mua แองเจลาต้องการไปซื้อนะครับ Một vài món quà lưu niệm นะครับ ของที่ระลึก 2-3 อย่างนะครับ để mang về Mỹ ก็คือเพื่อเอาไป กลับสหรัฐนะครับ mang về Mỹ ก็คือกลับสหรัฐ mang ก็คือขนนะครับหรือเอานะครับเพื่อเอากลับสหรัฐนะครับ Mình đi tìm một kiosk bán quà lưu niệm đi นะครับก็คือพวกเราไปดูนะครับ พวกเราไปดู kiosk นะครับ một kiosk ก็คือ kiosk คือแผงขายของหรือร้านขายของเล็กๆนะครับ Một kiosk ก็คือร้านขายของเล็กแห่งหนึ่งนะครับ Bán quà lưu niệm đi ก็คือที่ขายพวกของที่ระลึกเถอะนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูทุยเซืองตอบว่า Nhưng ngày còn dài mà นะครับ แปลว่า แต่นะครับ ไงก็คือกลางวันนะครับก่อนยังคงสาย ก็คือยาวอยู่แต่กลางวันยังคงยาวอยู่หมายถึงว่า ตอนนี้ไม่ต้องรีบไปนั้นก็ได้หมายถึงว่ามันยังมีเวลาอยู่นะครับงอนสายก่อน งอนยึงไงก่อนสายมานะครับแต่กลางวันยังยาวอยู่แปลว่าไม่ต้องรีบหรือแปลว่ายังมีเวลานะครับรอสี่นะครับ รอสี่ก็คือกังวลอะไรนะครับก็คือมันแปลว่าอย่ากังวลนะครับ Mình có thể về khách sạn นะครับ เราสามารถกลับโรงแรมนะครับ ngủ trưa นะครับ ngủ trưa แปลว่านอนกลางวันนะครับ Một chút สักครู่นะครับ rồi แล้วนะครับ đi cũng chưa muộn นะครับแล้วไปนะหมายถึงว่า ไปซื้อของนั่นแหละ cũng chưa muộn ก็คือ ยังไม่สายด้วยซ้ำนะครับ Cũng แปลว่าด้วยนะครับ chưa muộn ก็คือยังไม่สายนะครับ Đi cũng chưa muộn คือยังไม่สายด้วยซ้ำนะครับ ถัดมานะครับแองเจลา không cần ngủ trưa đâu ก็คือแองเจลาพูดว่าแองเจลา không cần แองเจลาไม่จำเป็น ต้องนะครับ ngủ trưa ก็คือนอนกลางวันเลยนะครับ อันนี้ không กับ đâu เนี่ยเป็นการย้ำว่า ไม่ต้องการนอนกลางวันเลยนะครับเป็นการย้ำ ถัดมานะครับ ทุยเซืองตอบว่า thì cũng về tắm cho mát นะครับ มันมีความหมายว่า cũng แปลว่าด้วยนะครับ thì มันมีความหมายว่าแล้วอันนี้ แล้ว กลับไปอาบน้ำให้เย็นด้วยประมาณนี้นะครับ แล้ว về tắm về คือกลับ tắm คืออาบน้ำนะครับ cho ให้ mát นี้คือเย็นสบายนะครับ về tắm cho mát กลับไป แล้วกลับไปอาบน้ำให้เย็นด้วยถุยเซืองแนะนำอย่างนี้นะครับ Đi đâu mà vội นะครับ Đi đâu mà vội แปลว่าไปไหน mà vội ก็คืออย่างรีบร้อน ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยคือ รีบร้อนจะไปไหนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องแปลต่ออีกทีคำว่ารีบร้อนจะไปไหนคือแปลว่าอย่ารีบนะครับดังนั้น ในคำแปลภาษาฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า đi đâu mà vội คือแปลว่าอย่ารีบนะครับ Vả lại vả lại คือนอกจากนี้นะครับ Thùy Dương ra mồ hôi nhiều quá นะครับ Thùy Dương เหงื่อออก nhiều quá คือมากนะครับ Thùy Dương เหงื่อออกมาก Cũng muốn về thay quần áo นะครับ ก็ต้องการ cũng นี่แปลว่าด้วยเนาะก็คือ muốn về thay quần áo ก็คือต้องการกลับ ไปนะครับ thay quần áo ก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับต้องการกลับไป เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับ แองเจลาก็ตอบว่า vậy cũng được นะครับ ก็มี แปลว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ Mùa hè trời nóng thật mùa hè mùa hè trời nóng thật นะครับก็คือ หน้าร้อนอากาศร้อนมากอากาศร้อนจริงๆนะครับ thật มีความหมายว่าจริงๆนะครับ Mình về khách sạn đi พวกเรากลับโรงแรมเถอะนะครับ อันนี้ก็ชวนกันกลับโรงแรมนะครับ ถัดมานะครับ Sau đó นะครับหลังจากนั้น Họ ở kiosk bán quà lưu niệm นะครับ พวกเขาอยู่ที่ kiosk คือ แผงขายของนะครับ แผงนะครับ bán quà lưu niệm ก็คือขายของที่ระลึกนะครับ ถัดมานะแองเจลาก็พูดกับถุยเซืองว่า แองเจลา muốn mua chiếc nón lá này นะครับ แองเจลาต้องการซื้อหมวกสานนะ หมวกแหลมๆของชาวเวียดนามนะครับ nón ก็คือ nón lá นะครับ Chiếc ก็คือใบเนาะเป็นคำสำหรับนับ này ก็คือนี้แองเจลาต้องการ ซื้อนะแองเจลาต้องการซื้อ หมวกสานใบนี้นะครับ và และนะครับ bức tranh sớm mài quá นะครับ แล้วก็ bức tranh ก็คือ รูปวาดนะครับ sớm mài ก็คือสีน้ำมันนะครับ เกียร์ต้องการซื้อรูปวาดสีน้ำมัน ใบนั้นหรือรูปนั้นนะครับ ถัดมานะครับ Còn bức tượng Phát Bà ถุยเซืองถามต่อว่า còn bức tượng Phát Bà bằng đồng này ก็มีความหมายว่าแล้ว bức tượng ก็คือรูปปั้นนะครับ Phát Bà คือเจ้าแม่กวนอิม bằng คือทำจาก đồng ก็คือทองเหลือง này ก็คือนี้ แล้วรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ทำจากทองเหลืองนี้ล่ะนะครับ แองเจลาตอบว่า mua luôn ซื้อด้วยนะครับ Cha của Angela sẽ rất vui พ่อของแองเจลาจะดีใจมากนะครับจะมีความสุขมาก khi được Angela biếu bức tượng này เมื่อ นะครับ ได้รับหรือถูกนะครับมันลักษณะของการถูกกระทำเนาะ khi được เมื่อได้หรือถูกนะครับแองเจลา biếu แองเจลามอบ biếu คือมอบนะครับ bức tượng ก็คือรูปปั้นนี้นะครับ เมื่อถูกแองเจลามอบรูปปั้นนี้ให้นะครับ ถัดมานะครับทุยเซืองคุยต่อว่า Còn mẹ của Angela thích gì แล้วนะครับแม่ของแองเจลาชอบอะไรนะครับ แองเจลาตอบว่า chắc là นะครับ Một quyển sách chắc là ก็มีความหมายว่าน่าจะหรืออาจจะนะน่าจะเป็น một quyển sách về nghệ thuật điêu khắc của người Chàm นะครับยาวไปหน่อยเดี๋ยวเราค่อยแปลนะครับ Một quyển sách ก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง về คือเกี่ยวกับนะครับ ถัดมานะครับโทษทีครับ หนังสือเกี่ยวกับ nghệ thuật นะครับ nghệ thuật ก็คือศิลปะ Điêu khắc ก็คือ ศิลปะ điêu khắc คือการปั้นนะครับ của người Chàm ของชาวจามนะซึ่งเป็น ชนพื้น เป็นคนที่อาศัยอยู่ในแถวๆภาคกลางของเวียดนามนะครับ Và nghệ dệt vải có chuyền นะครับ cổ truyền của người dân tộc นะครับ Nghệ dệt vải ก็คือ Vải นี่แปลว่า nghề ก็คืองานนะครับ งานหรืองานฝีมือนะครับแล้วก็ dệt ก็คือทอ vải คือผ้านะครับ ถ้าแปลก็คืองานทอผ้า Cổ truyền นะครับ cổ truyền ก็คือดั้งเดิมนะครับ của người dân tộc ของ người dân tộc คือชนกลุ่มน้อย ซึ่งในเวียดนามเนี่ย người dân tộc ก็คือเป็นพวกชาวเขานะครับอยู่ในที่ราบตอนกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นการคุยกันนะครับ ถัดมานะครับแองเจลา và Thùy Sương แองเจลา và Thùy Sương trả giá cho các món quà lưu niệm นะครับ แองเจลาและถุยเซือง trả giá ก็คือต่อรองนะครับ cho สำหรับ các món quà lưu niệm ก็คือสำหรับพวกสิ่งของที่ระลึกนะครับก็คือเขาซื้อได้แล้วก็ต่อรองราคานะครับ Các นี่ก็เป็นคำนับว่ามันมีหลายๆอย่างนะครับ món quà lưu niệm ก็คือของที่ระลึก ทุยเซืองคุยกับ người bán hàng นะครับทุยเซืองมีแองเจล่าด้วย ทุยเซืองนะครับคุยกับ người bán hàng ก็คือคนขายของนะครับ Món này giá bao nhiêu ของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ คนขายตอบ 15 đô ก็คือ15ดอลลาร์นะครับ Mười đô được không 10ดอลลาร์ได้ไหมนะครับคนขายตอบว่า thôi được cô lấy đi ก็ได้นะครับ cô lấy đi คุณเอาไปเลยนะครับ ถัดมาทุยเซืองตอบว่า đắt quá แพงจัง năm đô thôi 5ดอลลาร์ได้ไหม คนขายตอบว่า chị này đồng ý giá đồng ý giá 10 đô rồi นะครับ คุณคนนี้นะครับ đồng ý คือตกลง จ่าย10 trả คือจ่ายนะ mười đô คือ10ดอลลาร์ rồi คือแล้ว คุณคนนี้ตกลงที่จะจ่าย10ดอลลาร์แล้วนะครับ ทุยเซืองเลยพูดว่า nếu là tôi thì ถ้าเป็นฉัน Nếu là tôi thì จะนะครับจะโต thì มีแล้วน่าจะแปลว่าแล้ว แปลว่าแล้วน่าจะสวยกว่า ถ้าเป็นฉันแล้วนะครับ tôi không mua ฉันคงไม่ซื้อฉันจะไม่ซื้อ ถ้าเป็นฉันแล้วฉันจะไม่ซื้อ แองเจลาตอบว่า lấy rồi นะครับ lấy คือจบหรือเสร็จแล้วหรือมันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ Rồi แปลว่าแล้วนะครับ lấy rồi คือจบแล้วนะครับ Lần sau ครั้งถัดไปแองเจลา sẽ để แองเจลาจะให้ถุยเซือง mặc cả ถุยเซืองต่อรองราคา hộ hộ แปลว่าแทนนะครับ Lần sau Angela sẽ để Thùy Sương mặc cả hộ ครั้งหน้าครั้งถัดไปนะครับแองเจลาจะให้ถุยเซืองต่อรองราคาให้หรือต่อรองราคาแทน นะครับทีนี้มาดู คำศัพท์นะครับ เดี๋ยวนะ มันมีคำแปลหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ดูแล้วมันไม่ค่อยตรงเลยเดี๋ยวผมแก้เพิ่มเติมให้นะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์ครับ quà แปลว่าของขวัญหรือของสำหรับให้นะครับ Quà lưu niệm ก็คือของที่ระลึกนะครับ Dài นี่แปลว่ายาว lo แปลว่ากังวลนะครับ Ngủ trưa ngủ แปลว่านอน trưa แปลว่า กลางวันนะครับ ngủ trưa คือนอนกลางวันนะครับแต่ฝรั่งเขาเรียกใช้คำว่า take a nap คือนอนพักสั้นๆถัดมา Muộn นะครับ muộn แปลว่าสาย นะครับ Tắm แปลว่าอาบน้ำนะครับ Vội vội นะครับ vội แปลว่ารีบร้อนนะครับ Vả lại vả lại แปลว่านอกจากนี้นะครับ Ra mồ hôi ra mồ hôi แปลว่า เหงื่อออกนะครับ Thay แปลว่าเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ เขาใช้กับว่า one's clothes ก็คือการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับในที่นี้ ถัดมาครับ quần แปลว่ากางเกงนะครับ Quần áo แปลว่าเสื้อผ้าคือ quần แปลว่ากางเกง áo แปลว่าเสื้อนะครับกางเกงเสื้อเนี่ยรวมกันแปลว่าเสื้อผ้านะครับ ถัดมาครับ mùa hè mùa hè แปลว่าหน้าร้อนนะครับ mùa แปลว่าหน้า hè แปลว่าร้อน ไม่ใช่ต้องพูดรวมกันนะ mùa แปลว่าฤดูนะแต่ว่า mùa hè คือฤดูร้อนนะครับ Kiosk มันมาจากคำว่า kiosk ของภาษาฝรั่งนะก็คือเป็นแผงขายสินค้านะครับ ถัดมาครับหนอนหลานะครับหนอนหลาก็คือ หมวกที่สานนะครับ เป็นรูป ไม่ใช่ ต้องเรียกว่างอบนะงอบทรงแหลมนะของคนเวียดนามนะครับ ถัดมาครับเซินไม เซินไมนี่แปลว่า ในที่เขาแปลว่าเลกเกอร์จริงๆมันแปลว่า ในที่นี้อาจจะแปลว่าเลกเกอร์ด้วยก็ได้แต่ว่าในที่นี้พูดถึงรูปเนี่ยซึ่งมันใช้คำว่า oil paint เนาะ ต้องเรียกว่าสีน้ำมันนะครับนั้นอาจจะเติมความหมายว่า oil paint เนี่ยลงไปด้วยก็ได้นะครับว่าเป็นของสีน้ำมันนะครับ ถัดมาครับ tượng นะครับ tượng แปลว่ารูปปั้นนะครับ Phật Bà ในนี้เขาแปลว่า Lady Buddha จริงๆก็คือเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับ Bằng นี่แปลว่าทำจากจริงๆว่า ใช้ในการเดินทางเนี่ยแปลว่า bằng xe hơi มันมีแปลว่าโดยนะครับก็ได้เหมือนกัน bằng xe hơi โดยรถยนต์ bằng máy bay โดยเครื่องบินอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาครับ đồng นะครับแปลว่า บรอนซ์นะครับก็คือ บรอนซ์นี่อะไรทองเหลืองนะครับแล้วก็ copper ทองแดงนะครับจริงๆคำว่า đồng นี่ยังแปลว่า หน่วยเงินใช่ไหมหน่วยเงินดองของเวียดนามเนี่ยก็ใช้คำนี้นะครับ đồng Luôn นะครับแปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ Biểu แปลว่าให้นะครับแต่ว่าใช้กับการ ให้ของกับคนที่อาวุโสกว่าถ้าในภาษาไทยก็ คือถ้าคำธรรมดาก็ใช้จอใช่ไหมครับแปลว่าให้แต่ว่า เบียวเนี่ยถ้าเป็นในภาษาไทยมันตรงกับคำว่ามอบหรือคำว่าถวายอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นคำที่ใช้กับ คนที่อาวุโสกว่าเรานะครับ ถัดมาครับเงทวดนะครับแปลว่าศิลปะนะครับ เดียวคักนะครับแปลว่ารูป แปลว่างานปั้นนะครับ ถ้าเทียบกับเตืองนี่ซึ่งเป็นแปลว่ารูปปั้นนะแต่ว่า อันไหนครับเดียวคักอาจจะเป็นงานปั้นเป็นถ้วยเป็นอะไรแบบนี้นะครับถ้วยดินถ้วยดินปั้นอะไรก็นับเป็นพวกเดี่ยวคักนะครับ ถัดมาครับ จามคือ เป็นชื่อชนชาติหนึ่งนะครับ เป็นชนชาติไทยเรียกจำปาคนจำปานะครับเขามีอาณาจักรชื่ออาณาจักรเดิมอาณาจักรแต่โบราณชื่ออาณาจักรจามนะครับ ถัดมาครับเง่นะครับเง่แปลว่าอาชีพ ก็ได้นะครับแต่ว่า ในที่นี้เขาใช้เง่ในความหมายว่าเป็นงานประดิษฐ์นะครับดังนั้นเราอาจจะเติมความหมายของคำว่าเง่ว่าเป็น craft work ก็ได้นะครับ แปลว่าอาชีพหรือแปลว่างานประดิษฐ์นะครับ งานที่ทำด้วยมือนะครับเง่ ถัดมาครับ Z Z นี่แปลว่าทอนะครับ Y นี่แปลว่า ผ้านะครับ textile พวกผ้านะครับถัดมาครับโกเจวียนแปลว่า ดั้งเดิมแบบเดิมนะครับเป็นแบบ traditional นะครับคือแบบดั้งเดิม ถัดมาครับเงยเซินตกเถี่ยวโสนะครับ แปลว่าชนกลุ่มน้อยนะครับ บางทีเขาก็ใช้คำว่าเงยเซินตกแค่นั้นนะครับ เลยแปลว่าเอาแปลว่า คือเลยนี่แปลว่าเอาอะนะแต่ว่าถ้าในการค้าขายก็คือ จิเลยดีก็คือคุณเอาเถอะแปลว่า คุณซื้อมันเถอะหรืออนุญาตให้คุณซื้อมันไปนะครับยอมว่า เป็นการบอกว่าฉันจะซื้อนะเขาใช้คำว่าฉันจะเอาเนาะ ถัดมาครับดงอีนะครับดงอีแปลว่าตกลงนะครับ เหลอ แปลว่า ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับหมักกาหรือจาสานะครับแปลว่าต่อรองราคานะครับ ทีนี้มาดูนะครับ language point นะครับ ลอสี่ to using ลอสี่เนี่ยใช้คำว่าลอสี่เนี่ย เพื่อแสดงว่า what is there to worry about นะครับก็คือ มีอะไรให้กังวลนะครับ แปลแบบนี้นะครับจริงๆมันแปลว่า don't worry ก็ได้คืออย่ากังวลนะครับแบบนี้ง่ายๆก็ได้เหมือนกันคือเหมือนในภาษาไทยอ่ะ คำนี้แปลเป็นภาษาไทยคือ กังวลอะไรนะครับถ้าถาม การที่เขาพูดแบบนี้มันแปลว่าอย่ากังวลนั่นเองนะครับอีกแบบหนึ่ง ทีนี้เราดูนะครับ Mưa sẽ tạnh นะครับ tạnh นี่แปลว่าซาหรือแปลว่าเบาลงนะครับ mưa sẽ tạnh คือฝนจะเบาลงฝนจะซา lo gì นะครับคือกังวลอะไร คือเดี๋ยวผมแปลเลยว่าอย่ากังวลนะครับ mưa sẽ tạnh lo gì ฝนจะซาลงนะครับอย่ากังวลนะครับ ถัดมาครับ Nghỉ đi rồi ngày mai làm tiếp lo gì นะครับก็คือ nghỉ đi คือพักผ่อนเถอะนะครับ rồi ngày mai แล้ววันพรุ่งนี้ làm tiếp ทำงานต่อ lo gì ก็คืออย่ากังวลนะครับพักเถอะพรุ่งนี้ทำงานอย่ากังวลนะครับ คำศัพท์ใหม่คือ tạnh นะครับซึ่งแปลว่าซาลงนะครับเบาลงแล้วก็ tiếp นะครับแปลว่าต่อเนื่องนะครับทำต่อหรืออะไรต่อไปนะครับ ถัดมานะครับ không sao นะครับ to express one strong opinion about something นะครับ không นี่แปลว่าไม่เราใช้ในการปฏิเสธอยู่แล้วแต่การเติม sao เข้ามาเนี่ยแปลว่าไม่จริงๆนะครับเป็นการย้ำว่าไม่มีเด็ดขาดอะไรอย่างนั้นนะครับเช่น Tôi không muốn hát đâu ฉันไม่ต้องการร้องเพลง ฉันไม่ต้องการร้องเพลงนะครับจริงๆนะครับ Cô ấy không muốn gặp họ đâu เธอไม่ต้องการพบกับพวกเขา đâu ก็คือจริงๆนะครับ Chiều mai บ่ายวันพรุ่งนี้ sẽ không mưa đâu จะไม่มีฝนเด็ดขาดนะครับจะไม่มีฝนแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ ถัดมาครับ vả lại มีความหมายว่า furthermore ก็คือนอกจากนี้นะครับ หรือ beside ซึ่งมีความหมายว่านอกจากนี้นะครับ Vả lại ai cũng muốn được hạnh phúc นะครับ นอกจากนี้นะครับ ai ก็คือใครในที่นี้แปลว่าใครๆนะครับ cũng muốn được hạnh phúc ก็ใครๆก็ต้องการนะครับ ได้ความสุขต้องการมีความสุขนะครับ được hạnh phúc ถัดมาครับ Ngoài lại tôi cần ngủ 8 tiếng นอกจากนี้ฉันต้องการนอน8ชั่วโมงนะครับ Hạnh phúc แปลว่า happy happiness นะครับ ถัดมาครับคำว่า mùa นะครับ mùa mùa นะครับ to talk about different season ก็พูดถึงฤดูต่างๆ mùa ที่แปลว่าฤดูนะครับ Mùa hè นี่แปลว่าฤดูร้อน mùa thu นะครับ ก็คือ autumn autumn แปลว่าอะไรฤดูใบไม้ร่วงนะครับ Mùa đông ฤดูหนาว Mùa xuân ฤดูใบไม้ผลินะครับ ถัดมาครับใช้คำว่า luôn จุดๆ luôn เนี่ยเอาไว้ท้ายประโยคนะมี ลักษณะว่าด้วยเหมือนกันนะครับ คือเป็นการเติมเข้าไปนะครับเช่น เพิ่มข้อมูลเข้าไปในสิ่งที่คุยก่อนหน้านั้นนะครับ Mình đi thăm Đà Lạt rồi พวกเราไปเที่ยวที่ดาลัดแล้ว đi nhà hàng luôn ไป đi Nha Trang luôn ว่าไปญาจางด้วยนะครับ ถัดมาครับ Họ muốn mua nhà rồi พวกเขาต้องการซื้อบ้านแล้ว mua xe hơi luôn ซื้อรถยนต์ด้วยนะครับ ถัดมาครับใช้โครงสร้างประโยค nếu là tôi nếu แปลว่าถ้านะครับ là ก็คือหรือเป็น tôi ก็คือฉันถ้าเป็นฉันนะครับ to express if it were me นะครับ ก็คือถ้าฉันเป็นเธอซึ่ง ลักษณะการใช้ were แบบนี้มันเป็นpast tense มันไม่ใช่ present ดังนั้น มันก็เป็นการแสดงสิ่งที่ไม่เป็นจริงใช่ไหมครับคือถ้าเป็นฉันเนี่ย ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยจริงๆแล้วฉันก็ไม่สามารถเป็นคุณได้นะแต่ว่ามันพูดเป็นการตรงข้าม ลองดูครับเช่น Nếu là tôi นะครับ Nếu là tôi thì tôi sẽ đón xe taxi ถ้าเป็นฉันแล้วฉันจะ đón xe taxi đón แปลว่าไปรับก็ได้หรือแปลว่าเรียกหรือแปลว่าโดยสารก็ได้นะครับแปลว่าโดยสารรถแท็กซี่นะครับฉันจะเรียกรถแท็กซี่ ประมาณนั้นนะครับ Nếu là tôi thì tôi sẽ đón xe taxi โทษทีออกเสียง đón เนาะถ้าเป็นฉันแล้วฉันจะเรียก รถแท็กซี่นะครับ อันนี้ก็แต่จริงๆแล้ว คนที่พูดด้วยก็ไม่ได้เรียกรถแท็กซี่แล้วมันก็ไม่มีการเรียกรถแท็กซี่แต่อย่างใดนะครับเป็นการพูดตรงข้ามนะครับ ถัดมาครับ Nếu là tôi thì tôi sẽ không thuê phòng ở khách sạn đó ถ้าเป็นฉันแล้วฉันจะไม่เช่าห้องที่โรงแรมนั้น ใช่ไหมครับแต่ในความจริงคือคนคนนี้พูดด้วยเนี่ยเขาก็ไปเช่าโรงแรมนั้นแล้วล่ะนะครับอันนี้ มันก็จะมีลักษณะคล้ายภาษาอังกฤษนะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะครับบทนี้มีแค่3บทสนทนาแต่ว่าบทท้ายนี่ค่อนข้างยาวนะครับครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Chào các bạn.